สอนรอนครับ ยอดพยัคฆ์หนุ่มธรเทพ
แล้วก็ฝากรายการไทยไฟท์เพชรบุรีในสัปดาห์หน้าไว้ด้วยนะครับ นำทัพโดยแสนชัยน้องโอไลออนเขี้ยวเพชรดาวแพร่กล้าศึก ฟ้าใสครับรวมถึงมวยรอบอิซูซุด้วยนะครับ มียกไปสองคู่ครับขุนศึกเล็กเจอเดชทรงวุฒิแล้วก็ธนูเงินกับชัยบุรี รวมไปถึงกิจกรรมเชียร์มวยติดขอบเวทีไทยไฟท์เพชรบุรีครับสัปดาห์หน้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับพร้อมรับ gift set สุดพรีเมียมครับจากไทยไฟท์นั่นก็คือแก้วน้ำแล้วก็เสื้อโปโลของไทยไฟท์นะครับวันชกนี่ใกล้ชิดกับระดับซูเปอร์สตาร์เลยครับแสนชัยไลออนดาวแพร่ครับรวมไปถึงนั่งชมมวยกับพิธีกรสุดหล่อนะครับพี่เป๊กพี่เดี่ยวก็ติดตามกิจกรรมได้ครับผ่านทาง Facebook ของไทยไฟท์ King of muaythai
สัปดาห์หน้านะครับวันอาทิตย์หน้าครับแปดมิถุนาครับดูก็ฟรีครับแถมมีของแจกอีกต่างหากครับ ไปชมไปเชียร์กันเยอะๆนะครับไทยไฟท์เพชรบุรีครับ มานี่ครับแหมมาซ้ายแล้วเตะขวาครับครบเครื่องอาวุธแรงอยู่แล้วครับรายนี้ครับได้เห็นหลายๆไฟท์ครับเจาะล่างครับยอดพยัคฆ์หนุ่มธรเทพ
ดูเอริโก้เนี่ยแม้ว่าจะสามสิบห้าเนี่ยแต่ดูร่างกายยังเปรี้ยอยู่เลยนะครับ นี่ครับเดินเข้าหาดูทรงผมนี่ไว้ลากไซด้วย มาครับ โอ้เดินเลยนะครับนี่เรียกว่ามั่นใจร่างกายมากครับ ต่อยหมัดโอ้แต่ว่ายอดพยัคฆ์นี่ประเภทอาวุธคม ร่างกายก็เริ่มกลับมาดีครับ ก่อนหน้านี้นี่ชกในมวยรอบอิซูซุก็มีหลายไฟที่สร้างเซอร์ไพรส์เลยนะครับ จังหวะฝีมือนี่ครับแม่ดึงแล้วก็ออกแข้ง
กระดูกดีกว่าแต่ว่ารูปร่างเสียเปรียบเขานะครับโอ้โหหมัด หนึ่งสอง แล้วเตะขวาครับมาแบบ หนึ่ง สอง สาม เลยครับยอดพยัคฆ์ หมัดล้วงลำตัวมาครับ หนึ่ง สอง ทิ้งมาทั้งไหล่ครับ เอนริโก้ขยับเข้าไปเจอแข้งขวาของยอดพยัคฆ์ครับ ขยับไปช้าไม่ได้ครับ จะช้าเจอถีบช้าเจอแข้งครับ หมัดซ้ายของยอดพยัคฆ์ครับ โอ้โหโดนเดินเข้าไป เดินเข้าไปโดนหรือเปล่าครับเอนริโก้ คิดคิดนานคิดนานไม่ได้ครับแหมจะทำจะทำเดิน โดนหมัด ต้องถอยกลับมาตั้งหลักใหม่อีกครับ มาซ้ายหมัดซ้ายแข้งขวาครับ เอนริโก้ศอกเข้าไป เจอศอกงัดของยอดพยัคฆ์
เอริโก้เนี่ยโดนเข้าไปหลายขนาดนะครับนี่ครับโอ้โหแข้งขวาแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวดูลูกจ่ายคืนของเขาบ้างนะครับ แล้วก็หลายไฟครับที่ยอดพยัคฆ์นี่ออกนำไปก่อนแต่ว่าเวลาโดนบ้างก็มีหล่นเหมือนกัน ยังไม่แน่นะครับ เอริโก้เนี่ยเริ่มจะชาไปชาไปหมดโอ้ยแข้งขวา เนื้อกระเพื่อมเลยครับ ลำตัว โอ้แสบแสบแทนครับต่อยหมัดอีกทีของยอดพยัคฆ์ เอริโก้ก็มาดูครับเดินดุมๆแล้วก็ให้ยอดพยัคฆ์ได้ออกอาวุธครับ เรียกว่าเป็นแผนที่อาจโอ้ยโดนหมัดเมาเมาปากฉีกด้วยโอ้หล่นเลยโอ้โหปากฉีกด้วยพี่เอก
โอ้โหช็อตนี้ครับ ใครหวาดเสียวนี่ปิดตาเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆ
ปิดตาแล้วฟังเสียงเอานะครับ โดนเข้าเต็มๆครับโอ้โห ล่อเอาปากฉีกล่อเอาดังนี่เบี้ยวไปเลยนะครับเอนริโก้ครับเจอพิษสงหมัดกำปั้นของยอดพยัคฆ์หนุ่มธรเทพเข้าไปครับ โอ้โหหมัดนี้ครับ หมัดนี้ครับแต่ว่าสุดท้ายก็ก้มลงกราบเลยนะครับนี่เลยครับ สุดยอดของหัวจิตหัวใจนักสู้ครับเอนริโก้ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็กอด หลังของยอดพยัคฆ์บอกไม่เป็นไรครับเพื่อน <laughs> เอา ดูภาพช้าครับช็อตไหนครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับช็อตนี้นี่แหม สวยสดงดงามเลยนะครับ จังหวะหมัดซ้ายแข้งขวาครับยอดพยัคฆ์ หมัดซ้ายล้วงลำตัวแล้วขึ้นบนเตะขวาไปอีกทีหนึ่งครับ มาแบบตามสูตรเลยนะครับหนึ่ง สอง สามครับแล้วซ้ายนี่ครับโอ้โห ตั้งแต่ปากครับสอยไปถึงจมูกครับแล้วก็ เอลิโก้ยกมือว่า นี่ครับ เหมือนกับสติหลุดไปแป๊บนึงแล้วครับ แล้วโดน ดูครับ พูดได้แต่อือหือแล้วตอนนี้พอโดนเต็มๆจริงๆนะครับ โอ้ดูครับช็อตนี้ครับ หัก
และผลการตัดสินนะครับ The winner by technical knockout black corner ยอดพยัคฆ์ from จังหวัดชัยภูมิ
ก็จบเพียงยกแรกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราพักแป๊บเดียวครับคู่ต่อไปตะวันออกปะทะกับนักมวยจากอิหร่าน